รอบล่าสุดเนี่ยมี correction ไปแล้วนะคะ ช่วงที่เขาเรียกกันว่าตุลาทมิฬลงไปหลายร้อยเหรียญในเวลาแค่วีคเดียว อันนี้กลับมาระดับ 4,200 นะคะ ก็คือไม่กี่วันเนี่ยก็ขึ้น 6-7% อีกแล้ว เป็น FOMO อีกครั้งหนึ่งไหมคะ
ผมมองว่ามันจะ sideway ก่อน เพราะเนี่ยมันเบรกขึ้นมาทำ all time high เดือนตุลา แล้วมันก็ correction ลงมานะ
ค่ะ
นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ จากที่มันทำ high มันยังเบรกไปต่อไม่ได้หรอก ยกเว้นแต่ว่ามันมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เร่งให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น จะเรียก FOMO ก็ได้นะ แต่ก็ยังไปต่อนะ เป็น FOMO ที่ยังไปต่อ เพราะว่ากราฟมัน strong trend มาก ตรงเนี้ย 4,028 เนี่ย โซนเนี้ยคือจุดเบรกต้องซื้อ แต่นี่มันฟื้นขึ้นมาแล้วไง ไล่ไปตรงนี้ก็มีโอกาสย่อก่อน หรือไม่บางทีตอนย่อยก low ใหม่เข้าอีกที 4,001 ก็ยังพอได้ต่อ จาก120,000ย่อลงมาเหลือ 108,000 เขาบอกคนพอร์ตแตกเพราะใช้ future แตกไปประมาณแสนพอร์ต บทเรียนคืออย่า overtrade ครับ เพราะ overtrade คือหมดตูด ผมถึงบอกว่าคนที่พยายามจะเร่งให้ตัวเองเร็วโดยการใช้ leverage หรือใช้ future เนี่ย ถ้าวินัยไม่ดีอย่าเล่น
Follow the money.
Asset ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ FOMO หรือเปล่าคะ ทั้งหุ้น tech ทั้ง Bitcoin แล้วก็ทั้งราคาทองคำ หรือว่าเราก็จะต้องดูกราฟประกอบด้วยนอกจาก psychology ของตลาด
คือถ้า <coughs> วันที่มันทำแท่ง squeeze แล้วเป็น big white อ่ะหรือแท่งเขียวเต็ม แล้วเป็นติดติดกัน
ค่ะ
4-5 แท่ง อันนั้นเขาเรียกแท่ง FOMO อยู่แล้ว ยังไงมันจะมีรอบของการ correction ครับ ก็มีบางตัวเป็นอยู่ อย่างเช่นตอนนี้ผมว่า Amazon แม่งก็ FOMO อยู่คิดว่า break all time high แล้วไปต่อ
อืม
เนี่ยทรงเนี้ยผมว่าทรง FOMO กลัวตกรถละ มันก็จะเหมือนรอบเนี้ย พอเบรกขึ้นไป FOMO แล้วโดนเหวี่ยงกลับลงมาจาก 236 เหรียญ โดนเคลียร์ลงเหลือ 160 เหรียญ ไอคนที่มันอัด margin เนี่ย พอแตกแล้วนะ เพราะพวกฝั่งหุ้นอเมริกาบางทีมัน margin 8 เท่า 10 เท่ามีนะ 7 เท่าเนี่ย FOMO เละแตก พอเก็บ position ได้ปุ๊บ ลากใหม่ นี่ FOMO รอบใหม่แล้ว อย่างนี้ก็เรียกว่า FOMO ได้ครับ เพราะยังไงมันต้องมี correction ลงมาอยู่แล้ว FOMO คือการกลัวตกรถส่วนใหญ่มันจะเกิดตอน break all time high
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้ซื้อนะ ซื้อได้ แต่ถ้าไม่ให้ต้อง stop break all time high ซื้อได้เพราะเทคนิคมันต้องซื้อ
อืม
แต่ถ้าไม่ให้เนี่ย เวลามันคืนนี่อ้วกแตกบอกเลย
แล้วอย่างทองคำนี่ถือว่า FOMO ไหมคะพี่ซันคะรอบใหม่เนี่ยค่ะรอบล่าสุดเนี่ยมี correction ไปแล้วนะคะช่วงที่เขาเรียกกันว่าตุลาทมิฬนะคะลงไปหลายร้อยเหรียญในเวลาแค่วีคเดียวอันนี้กลับมาระดับ 4,200 นะคะก็คือไม่กี่วันเนี่ยก็ขึ้น 6-7% อีกแล้ว เป็น FOMO อีกครั้งหนึ่งไหมคะ
เป็น FOMO อีกครั้งไหม จริงๆเทรนด์ของทองนี่ชัดมากเลยนะครับ คือเป็น strong trend คำถามคือวิ่งมา 4,211 เหรียญ high เดิมอยู่ที่ 4,383 เหรียญ ผมว่ารอบนี้พักน้อยไป คือรอบนี้มัน sideway ยังใช้เวลานะ รอบนี้ที่มันวิ่งอยู่ระหว่างกรอบ 3,100 ไป 3,500 เนี่ย มันตั้งแต่เดือนเมษา แล้วมันไปเบรกอีกรอบประมาณเดือนกันยา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา มันใช้เวลาประมาณครึ่งปี กว่าจะเบรกรอบ นี่รอบนี้มันเบรกขึ้นมานะครับ ผมมองว่ามันจะ sideway ก่อน เพราะเนี่ยมันเบรกขึ้นมาทำ all time high เดือนตุลา แล้วมันก็ correction ลงมานะ
ค่ะ
นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
จากที่มันทำ high มันยังเบรกไปต่อไม่ได้หรอก ยกเว้นแต่ว่ามันมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เร่งให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น จะเรียก FOMO ก็ได้นะ ก็ แต่ก็ยังไปต่อนะ เป็น FOMO ที่ยังไปต่อ เพราะว่ากราฟมัน strong trend มาก ยังไปต่อครับ แต่หลักๆก็ถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของกราฟ time frame เล็กแล้วกัน เอาสัก 15 นาที อันนี้ผมเปิดกราฟเป็น 15 นาทีเนาะ
ค่ะ
จุดที่เราจะเสี่ยงเปิด position long เนี่ยมันผ่านไปแล้ว คือมันต้องเบรกตรงนี้ ตรงเนี้ย 4,028 เนี่ย โซนเนี้ยคือจุดเบรกต้องซื้อ แต่นี่มันฟื้นขึ้นมาแล้วไง ไล่ไปตรงนี้ก็มีโอกาสย่อก่อน หรือไม่บางทีตอนย่อยก low ใหม่เข้าอีกที 4,100 ก็ยังพอได้ต่อ ตอนนี้เทรดสั้นได้ครับแต่เทรดยาวก็ ราคาก็อยู่ในโซนที่ไม่ได้เปรียบแล้วแล้วพวกนี้ volatile มันแรงด้วยมันวิ่งทีเป็นร้อยเหรียญนะ แล้วถ้าไปอัด gearing ผมมันก็เสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะแล้วก็คือจะมีในช่วงที่ผ่านมานะคะเมื่อสักครู่พี่ซันก็เหมือน mention อยู่ว่า รอบก่อนหน้านั้นน่ะมันดูเหมือนจะเป็นFOMO นะคะคือกราฟอย่างนี้เนี่ยมันเป็น บทเรียนให้กับนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์ยังไงคะเข้าใจว่าในช่วงที่ลงตอนตุลาคมนะคะหรือว่าจังหวะที่ราคา กระชากหรือผันผวนมากๆเนี่ยมีนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์เสียหายกับทองอยู่ไม่น้อยเหมือนกันรอบนี้ค่ะ
วันก่อนเนี่ยผมไปอ่าน จริงๆไม่ใช่วันก่อนหรอกรอบที่แล้วที่ Bitcoin มัน correction ลงมาผมจำไม่ได้ว่ารอบไหนเนาะ จริงๆมัน correction มาน้อยมากเลยนะ ผม ย่อลงก่อน คือถ้าเทียบจากจุดที่มันขึ้นมากับจุดที่มันลงไปอ่ะ ทำไมผมเอาสะบัดไอ้ตัวนี้ไม่หลุด จะพูดนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้มันเกิด error เลยนะครับ เอาว่ารอบนี้ครับ จาก100,000ย่อลงมาเหลือ ไม่ใช่รอบนี้ด้วย ไม่ใช่รอบนี้ น่าจะเป็นรอบก่อนหน้านี้ รอบนี้ครับ จาก120,000ย่อลงมาเหลือ 180,000 เขาบอกคนพอร์ตแตกเพราะใช้ future แตกไปประมาณ100,000พอร์ต แตกคือหมดตูด แล้วมันมีพวกแบบ ลูกหลานชีคดูไบอ่ะผมเห็นมันโพสต์พอร์ตอ่ะ มันโดนทีมันโดน10
ค่ะ
ล้านเหรียญสหรัฐอ่ะ แล้วก็มันมีข่าวไอ้เทรดเดอร์ชาวยูเครนที่มันเป็น influ สายคริปโตเนี่ย มันไปรมควันหรือทำอะไรไม่รู้อะไปทำอัตวินิบาตกรรมในรถ Lamborghini อ่ะ จริงๆมัน correction มาแค่ ผมตีไปว่าไม่ถึง 20% บทเรียนคืออย่า overtrade ครับ เพราะ overtrade คือหมดตูด
ค่ะ
ขนาดเป็น influ มี คือมันก็เป็นเรื่องน่าเสียใจ แต่ถ้าไม่ overtrade ถ้าซื้อเป็น spot ไม่ได้ไปเล่น future ไม่ได้ไป gearing อ่ะ มันก็แค่ลบ 20% ป่ะ ผมถึงบอกว่าคนที่พยายามจะเร่งให้ตัวเองเร็วโดยการใช้ leverage หรือใช้ future เนี่ย
อืม
ถ้าวินัยไม่ดีอย่าเล่น โดนทีมันหนักมากนะครับ มันก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยข่าวของตัวมันเองอยู่แล้ว คำถามคือจะรีบรวยเร็วไปไหน คืออยากรวยไม่ผิดนะผมก็อยากรวย แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นคนอยากรวยเร็วหมดตูด
ค่ะ
เราต้องยอมรับความเป็นจริง เราไม่ได้อยู่ในนิยายครับ
Follow the money.